เติมเงิน Ragnarok Mobile แบบ UID ราคาดี สะดวกดี ปลอดภัยดี ต้อง Power Gacha พิเศษกว่านั้นเติมครบ 5,000 บาท รับ standee น่ารักน่ารักจากทางร้านได้เลย หรือใครที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ก็สามารถสแกน QR Code หรือกดที่ลิงก์ใต้ description ของคลิปนี้ได้เลยนะครับผม
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมมาอัปเดตอะไรฮะ อยู่ข้างๆผมเลยครับ ตู้กาชาหรรษา ตู้กลางปีแรกของปี 2021 นั่นเองนะฮะ ก็มาดูกันนะครับว่า rate จะเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็ชุดจะน่ารักแค่ไหนนะฮะ นี่ตอนนี้ผมเหมือนหลุดมาอยู่ในพอนเทล่าที่แบบมีแค่ผมคนเดียวนะไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับอ่ะกดมาดูกันเลยนะครับผมนะ Eternal Crystal นะครับผมก็เปิดขายเป็นเวลา 1 เดือนนะต้องบอกก่อนว่ากาชาแบบว่าตั้งแต่ปีนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะขายเป็นแบบเดือนชนเดือนเลยนะครับอ่ะมาดูกันครับว่าชุดน่ารักขนาดไหนครับนี่ โอ้โหมาแบบธีมแบบ Frozen อ่ะมาแบบธีม Frozen นะครับผมตัวนี้ก็แน่นอนครับผมว่าใครที่ได้นะครับก็จะปลดล็อก Attack กับ M Attack 1% ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากสมุดก็จะได้เลือด200ด้วยนะครับโอเคนะ ชุดผู้หญิงไม่รู้เป็นยังไงนะครับใครมีชุดผู้หญิงก็ลองดูละกันนะฮะ นี่ครับ ก็จะมีหมวกเซตของมันนะครับ ประมาณนี้โอ้หมวกตัวนี้จะได้แบบ M Pen อะไรพวกนี้ด้วยได้จ็อบด้วยนะครับก็ลองดูนะจริงๆหมวกพวกนี้ไม่ค่อยดีมากนะครับเพราะว่ามันไม่มีรูนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัว Poring นะครับตัวนี้ก็ไม่มีรูอีกแล้วนะครับเป็นหมวกเหมือนกันใส่น่ารักน่ารักนะ โอเคแล้วก็มีตัวปากนะครับปากตัวนี้ก็ได้ Crit Damage 5นะครับแล้วก็ Attack Speed 5 ก็ใช้ได้อยู่ตัวนี้นะครับพอได้อยู่นะครับอันนี้เป็นหลังนะครับหลังอะไรเนี่ย หลังตัวนี้เนี่ย Damage to Wind Monster 10% แล้วก็โดน Wind Damage เบาลง 10% โอ้ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็หางครับ หางก็จะเป็น Damage to Undead นะครับแล้วก็ Damage Received from Undead 8 -8% นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่า Undead ที่เขียนไว้เนี่ยเป็นธาตุหรือเป็นเผ่านะอันนี้ใครได้มาต้องลองเทสอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มีหน้ากากนะครับหน้ากากอันนี้ลดไล่นะครับผม 10% นะครับแล้วก็ใช้ SP น้อยลง 5% นั่นเองนะครับ แล้วก็ฝากสมุดได้ Max HP เนาะแล้วก็ปีกแน่นอนครับปีกก็จะเหมือนกัน ทุกซีรีส์นะครับความสามารถก็จะเหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรมากโอเคก็จะตามนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเปิดได้เหรียญแมวนะครับผม1ครั้งก็จะได้ตั๋วฟรีนะครับ5ครั้งก็จะได้เป็นตัวชุดนะครับแล้วก็30ครั้งก็จะเป็นตัวเลือกหมวกนั่นเองนะครับอ่ะโอเคก็เหมือนกับทุกๆตู้นะครับไม่มีอะไรมากแต่เลยจะเหมือนหรือเปล่าครับปีนี้เราไปเช็คดวงเรากันครับผมตั๋วฟรีไปก่อนนะฮะดองมาเยอะครับผมบอกเลย มาถึงแกรมดัสมาให้ผมเลยนะครับไปทีที่2ตั๋วฟรีนี่ผมดองมาเยอะว่ะเหมือนกิจกรรมเดือนที่แล้วมันแจกนะครับ แจกอะไรมาให้ผมเนี่ยจัดไป ขอหน่อยอ่ะแบบว้าวๆตั๋วฟรีได้เลยอุ้ยชาร์จมาโอ้โหตกใจนึกว่าเสื้อมาโอ้โหนึกว่าชุดมาเลยนะฮะ ตื่นเต้นเลยเมื่อกี้โอ้โหตั๋วฟรีได้ชาร์จใช้ได้อยู่ไม่เอาคิงโฟริงครั้งสุดท้ายของตั๋วฟรีจัดไปมา ชาร์จมาอีกสักอัน โอ้โหไม้ผีนะครับอ่ะเราไปที่เหรียญแมวกันบ้างครับเจ็บหน่อยเหรียญแมว ครั้งละ30แมวครับ หมับเขาให้โอ้โหเลดไอเกตนะครับ โอ้โห อีก again โอ้โหได้หมวกมา1อันนะครับผม90แมวไปแล้วอย่างรวดเร็วนะครับเรารับตั๋วฟรีกันสักนิดนึงนะครับแล้วกดตั๋วฟรีไป1ที เมื่อกี้ดู it again นี่มันไหลรัวมากครับ ไม้ผี 5.0 นะครับผมจะ EP ไหนก็เปิดได้แต่ mini boss นะครับผมมา เอ้ย มาเราต้องได้ดิวะ ทีที่4ครับของเหรียญแมวอุ้ยชุดมาเลยเอ้า จบแล้วอะทุกคน โอ้โห โอ้โหทุกคนมาแล้วว่ะ มาแล้วอะครับ เดือนนี้ประหยัดเหรียญแมวได้อะครับ เนี่ยครับ 1% นะเรทมันมาอยู่นะเรทมันมาอยู่นะทุกคนมันปล่อยเรทหรือเปล่าวะนี่4ทีด้วยเหรียญแมวผมได้ชุด มาแล้วนะครับผมนี่โคตรหล่อนะครับใส่คู่กับหมวกอันใหม่ ฟุ้งฟิ้งไปเลยนะฮะ อ่ะไหนดูสิ นี่ เฮ้ยมันมีทรงผมให้ผมด้วยเหรอเนี่ย มันเป็นกลายเป็นทรงผมนี้นะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวนะผมลองใส่หมวกอื่นดิ เนี่ยเห็นป่ะถ้าผมใส่หมวกอื่นผมก็กลับเป็นทรงปกตินะฮะแต่พอใส่หมวกนี้ กลายเป็นหัวเหลืองนะครับมันบั๊กหรือเปล่าหรือเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไม่แน่ใจนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมเปิดอีกแค่ครั้งหนึ่งแล้วกันให้ได้ไอตัวชุดตัวฟรีนะครับจะได้รู้ว่าสีอะไรนะเอ้ยมันดูได้นี่หว่านะอ๋อเป็นสีเขียวนะครับโอเคไม่เป็นไรนะเปิดไว้ทีหนึ่งให้แบบว่าสะสมนะสะสมสีชุดแล้วกันนะครับ มาบโอ้โหเกลือเป็นหนึ่งทีนะครับนี่เรียบร้อยเลยนะครับก็จะได้เป็นตัวชุด 5 ครั้งนะครับไม่ได้ปลด stat อะไรนะครับฟึบโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลงหมาก่อนเดี๋ยวไม่เห็นชุดนะครับโอเคฮะคลิปนี้ก็สั้นๆง่ายๆนะครับบอกเลยว่าผมได้ประหยัดเหรียญแมวกับเขาสักทีนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่ได้ดู stream ของ ตู้เดือนธันวาคมเนี่ยจะเห็นว่าผมเนี่ยเปิดไป60 ครั้งเนี่ยไม่ได้ชุด นะ ใครได้ดูก็ลองย้อนไปดูใน live stream ได้นะครับผมที่หน้าเพจเนาะ เดือนนี้ก็เลยแบบมันก็เลยเบาๆให้ผมอะนะครับโอเคนะคลิปนี้ผมก็อยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์กันนะครับผมว่าเปิดกาชาเนี่ยเปิดกันไปกี่ทีนะครับได้ชุดนะคลิปนี้นี่ผมขอขิงหน่อยแล้วกันผม4คลิกอะทุกคนนะ4คลิกตั๋วฟรีอะครับได้ชุดเลยนะเอ้ยไม่ใช่ตั๋วฟรีเหรียญแมวนะฮะ ขิงไปหน่อยพูดผิดเลยนะครับผมนี่เสกหิมะด้วย โอเคฮะก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบนะครับผมแล้วก็เห็นว่าช่องผมเนี่ยเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก channel ของ junqko นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวไปขิงกาชาเพื่อนๆก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ